สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวต้น ตอเจริญฟาร์มคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวต้นก็สิมาอัปเดตนะครับผม อัปเดตงัวขุนของบ่าวต้นนะครับผมฮะ ชุดนี้เป็นชุดที่สองนะครับผมที่บ่าวต้น ขุนนะครับผมอ่า ชุดนี้ก็สิบตัวเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้เป็นถังอาหารเป็นถังเปลือกมันล่างนะครับเปลือกเปลือกมันมัก ตัวนี้ก็บ่าวต้นเอาเขาสิบตัวคือเก่านะครับผมชุดนี้ เป็นโคขุนของสหกรณ์หนองสูงนะครับผม โคขุนไขมันแทรกเนื้อนะครับผมเนี่ย โคขุน เนื้อพรีเมียมเนาะว่าง่ายๆ <laughs> จักสิพรีเมียมบ่พรีเมียม <laughs> รอบนี้ก็บ่าวต้นก็เอาเขาสิบโตคือเก่านะครับผม รอบนี้ว่าแม่น เอาเขางัวอายุ ได้นะครับผมงัวปีกว่า ว่าแม่นสิได้น้ำหนักดีหรือว่าโครงสร้างดี แต่สำหรับความคิดของบ่าวต้นแล้วมัน บ่าวต้นว่าบ่ได้ โครงสร้างนี้ได้อยู่ สูงครับ แต่ความใหญ่เพิ่นอาจสิ ยังบ่เต็มที่นะครับเนาะกับกาลเวลาที่เราขุนมานะครับ นี่ครับ อีกบ่กี่เดือนนะครับบ่าวต้นก็สิได้จับแล้ว แต่เนื้อบ่ค่อยมานะครับผม บ่ค่อยเต็มปานใดนะครับผมแต่โครงสร้างนี่ขยายนะครับผม สงสัยถ้าขุนไปกว่านี้ต้องขุนไปกว่านี้ครับถึงจะออกแต่นี่เพิ่น มันก็ใกล้แล้วใกล้จะได้จับแล้วครับอีกบ่กี่เดือนอีกสองหรือสามเดือนครับผมบ่าวต้นสิได้จับแล้ว จักสิเป็นจั่งใดนะครับกับชุดนี้ บ่าวต้นได้งัวปีปีขึ้นอะปีกว่าขึ้นนะครับ เขามาชุดนี้ ก็ได้ งัวชนปีมา สามสี่ โตนะครับนี่คือตัวนี้นี่ งัวชนปี งัวชนปีนี่สิเนื้อหนังสิไปกว่านะครับสำหรับบ่าวต้นนะ ครับผมอาหารบ่าวต้นก็ กับปีก่อนนี่ ให้ ไล่ๆกัน เผลอๆปีนี้บ่าวต้นอัดอัดหลายกว่านะครับแต่ว่าเนื้อบ่มาส่ำปีเมื่อกี้นี่ครับเนื้อหนังบ่มาส่ำปีเมื่อกี้ บ่หนาบ่ใหญ่คือปีเมื่อกี้ เอ้ยคือชุดเมื่อกี้นี่ครับคือชุดก่อนนะครับ ชุดนี้ แต่กะอ่ะฟังกันไปครับผมบ่าวต้นก็ ยังบ่ท้อนะครับสู้ต่อไปนะครับผม <laughs> นี่เพิ่งชุดที่สองครับ ยังลองผิดลองถูกกันอยู่นะครับผม ยังถือว่าเป็นการลองผิดลองถูกกันอยู่บ่าวต้นก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับผม เฮ็ดจนสำเร็จพู้นละคือ ท่านผู้ใหญ่หลายๆคนที่เพิ่นเฮ็ดมาก่อนนะครับผม ผู้เพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นก็ว่าได้นะครับผมผู้เพิ่นเฮ็ดหลุบเพิ่นก็ว่าหลุบแต่สำหรับบ่าวต้นนี่ คำว่าลุบขอเก็บไว้ที่หลังนะครับผม บ่าวต้นสิเฮ็ดให้ได้ก่อนนะครับผม <laughs> บ่าวต้นคนบ่ยอมแพ้ว่าซั่น <laughs> อ่า ก็ไล่ๆมานะครับผมแต่ละตัวนี่ตัวที่เก่านี่ ตัวนี้ก็โอเคแน่นะครับผมใหญ่แน่ ถ้าได้แบบนี้ทุกตัวบ่าวต้นก็คือสิยิ้มออกนะครับ <laughs> ถ้าได้แบบนี้ทุกตัวบ่าวต้นยิ้มออกเลยครับ อ่าตัวสุดท้ายนะครับผมนี่ก็อายุชนปีนะครับนี่เนื้อหนังเขาจะมาดีกว่านะครับพวกชนปีนี่ อ่า ก้นเริ่มกลมแล้ว <laughs> ก้นเริ่มกลมแล้วครับผม อ่า ก้นเริ่มกลมแล้ว อีกไม่กี่เดือนมารับชมกันอีกนะครับผมเดี๋ยวบ่าวต้นสิอัปเดตอีกเที่ยวนึงนะครับผม อีกบ่กี่เดือนใกล้สิจับแล้วเดี๋ยวบ่าวต้นสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง ว่างัวขุนบ่าวต้นสิเป็นแนวใดเนาะครับเนาะรอบนี้ อ่า ใน Ep หนึ่งบ่าวต้นสิลงเป็นของปีหกสี่นะครับผมชุดแรกที่บ่าวต้นขุน ตัวตัวนี้บ่าวต้นสิลงเป็น Ep สองนะครับผม ของปีหกห้านะครับผม มอแล้วครับมอสิได้จับแล้วชุดนี้ก็มอแล้ว เดี๋ยวจังไดบ่าวต้นก็ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับผมกดติดตามกดกดไลค์นะครับผม รับชมให้บ่าวต้นหลายๆแน่พอเป็นกำลังใจให้บ่าวต้น ได้ถ่ายทำให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับผมในส่วนของโคขุนนี่ก็เป็น อ่างัวหลักๆที่บ่าวต้นเลี้ยงนะครับผมคือโคขุนเฮาเนาะครับเนาะอ่า ส่วนอีกตัวหนึ่งก็สิเป็น อ่าคอกแม่พันธุ์นะครับอยู่พูนพุ่นแล้วครับผมอยู่ข้างหลังพุ่นนะครับผม เป็น แม่พันธุ์ในคอกของบ่าวต้นนะครับผมถ้าเป็น บ่าวต้นก็สิซื้องัวงามนะครับผมซื้องัวแม่ท้องแม่ลูกจังซี่นะครับผมก็ฝากติดตามได้นะครับผมใครสนใจก็ติดต่อหาบ่าวต้นได้นะครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด สอง สาม สี่ สี่ สี่นะครับผมบ่าวต้น ต.เจริญฟาร์มนะครับผมมีงัวงามมาแบ่งปันพี่น้องเรื่อยๆนะครับผม งัวแม่ท้องนะครับผมงัวแม่สาวหรืองัวแม่ลูกนะครับผมบ่าวต้นก็หาเขามาเรื่อยๆนะครับผมไผมักหรือว่าไผหาเลี้ยงอยู่นะครับผมติดต่อมาได้นะครับผมตามเบอร์ที่บ่าวต้นให้ไปก่อนหน้านี้นะครับผมอ่ะย้ำให้พี่ให้น้องอีกเทื่อนึงนะครับผม ที่เบอร์โทรนะครับผมศูนย์ เก้า แปด สอง แปด สอง สาม สี่ สี่ สี่บ่าวต้น ต.เจริญฟาร์มครับ สวัสดีครับ